สวัสดีครับผมครูหมาน สออินเตอร์ฟาร์มนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ สออินเตอร์ฟาร์มนะครับ <coughs> ก็สวัสดีวันเจ้าๆนะครับวันนี้นะครับ ช่วงนี้ไก่ก็เริ่ม เริ่มแพร่พันธุ์นะครับ เริ่ม ขยายมานะครับ ไก่หนุ่มๆมานะครับ ลูกเจ้าแม่นาสามนะครับที่มีคนถามเข้ามาก็มีหลายตัวอยู่นะครับ แต่ผมยังไม่ได้จับเจอ เจ้านะครับ เราเลี้ยงไก่ด้วยกันนะครับ ฝั่งนี้ยังมีอยู่นะครับ เป็นบรรยากาศที่แบบอันนี้ขนาดเลยนะครับ แต่อาหารเลี้ยงไก่เดียบธรรมดาแต่วันวันหนึ่ง <coughs> วันวันหนึ่งนะครับ กว่าจะเลี้ยงไก่ตัวหนึ่งโตขึ้นมาใช้เวลาแปดเดือนกันนะ โอ้นะครับ แต่ก็มันก็เป็นความสุขของเขาของของผมนะครับเนาะ ได้เห็นโดยเฉพาะ ได้เห็น <coughs> ลูกเพาะนะครับ ลูกเพาะ ตัวตัวนี้ก็สวยนะ มันเติบโตขึ้นมาแล้วก็สามารถที่จะนี่ได้นะครับ ตัวนี้ก็สวยนะครับ นะครับ เติบโตขึ้นมาแล้วก็สามารถที่จะ เอาทดสอบดูนะครับแล้ว ไปไปไปข้างหน้าได้เนาะนะครับ ไปข้างหน้าได้ นี่ก็เป็นสิ่งที่ ที่ดีใจของคนเลี้ยงไก่เลยนะครับ นะครับผม เจ้านี่ก็ขอจะนำเสนอคลิปสั้นๆนี่นะครับ เนาะอัปเดตให้ดูว่า <coughs> วันนี้ก็เพาะไก่ไปเรื่อยๆนะครับ ผมผมได้ถ่ายมาหลายวันเนาะ นะครับ ถ่ายให้ดูหลายวันนะครับ เป็นกำลังใจทุกท่านนะครับสำหรับคนที่เลี้ยงไก่นะนะครับ ครับผมคลิปนี้นะครับครูหมาน สออินเตอร์ฟาร์มก็อยากจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับผม